กลายเป็นศึกที่น่าดูอีกศึกหนึ่งนะครับ ประจำครึ่งปีของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับศึกวันลุมพินี นัดยิ่งใหญ่ประจำไตรมาสนะครับศึกวันลุมพินี นัดที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ ที่จะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือนับระยะเวลานับจากคลิปนี้ไปก็ประมาณ หนึ่ง เดือนทางวันแชมเปี้ยนชิพเนี่ยก็คลอดคู่มวยออกมาเนี่ยสี่คู่ด้วยกันแล้วนะครับสำหรับศึกวันลุมพินี นัดยิ่งใหญ่ประจำไตรมาสศึกวันลุมพินีนัดที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ ด้วย สอง คู่แรกนะครับที่ก็ต้องบอกว่าประกาศออกมาพร้อมๆกันเลย นั่นก็คือคู่ของเสกสรรกับเมืองไทย และอีกหนึ่งคู่นะครับที่ประกบออกมาได้ใจแฟนมวยจริงๆ และก็ถูกคู่ที่สุดณเวลานี้นั่นก็คือซ้ายอุกาบาตกุหลาบดำซอจอเปียกอุทัยฟิลิเปโลโบยอดมวยไทยชาวบราซิล ถูกคู่ถูกเวลาและคู่นี้นะครับมีอะไรให้ลุ้นเยอะเลยสำหรับคู่นี้เนี่ยยังไงยังไงนะครับมีโอกาสน็อกเอาท์กันสูงและก็เป็นอีกหนึ่งคู่ที่แฟนมวยชาวไทยนั้น จะต้องส่งใจเชียร์ให้กุหลาบดำนั้นสามารถคว่ำฟิลิเปโลโบและคว้าสัญญาวันใหญ่ให้ได้นะครับและถ้าเกิดว่าเจ้าตัวสามารถเอาชนะโลโบได้นั้นการันตีแน่นอนนะครับว่ากุหลาบดำจะมีชื่อเข้าไปใน ranking ของรุ่นเบนตัมเวทอันดับ สาม แทนโลโบและหลังจากที่ทางวันแชมเปี้ยนชิพนะครับประกาศ สอง คู่แรกไปไม่นาน ทางวันแชมเปี้ยนชิพก็ได้สร้างเสียงฮือฮาให้กับแฟนมวยอีกครั้งนะครับ แฟนมวยถึงกับร้องซีดเลยว่าวันแชมเปี้ยนชิพประกบคู่นี้ออกมาได้ดีมากๆนะครับ ถือว่าเป็นคู่ที่แฟนมวยนั้นอยากดู เป็นคู่ในฝันของมวยรุ่น หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ก็ว่าได้ณตอนนี้นะครับ นอกจากทรงชัยน้อยกับนาดากะแล้วนะครับ ก็มีบันลือโลกนี่แหละฮะที่จะสามารถต่อกรนาดากะเอวัสปอร์ตหรือโยชินาริยอดมวยไทยชาวญี่ปุ่นก็ต้องบอกว่าโยชินาริณตอนนี้นะครับคือนักมวยไทยเบอร์หนึ่งของญี่ปุ่น และเขาก็ยังติดหนึ่งในสิบนักมวยไทยที่ดีที่สุดของโลก เมื่อเทียบกันปอนด์ต่อปอนด์ด้วยสถิติการชกนะครับกว่า สามสิบแปด ไฟต์ล่าสุดของเจ้าตัวนะครับไม่เคยพ่ายแพ้กับใครเป็นระยะเวลากว่า เจ็ด ปีแล้วนะครับที่ทางด้านนาดากะนั้นไม่เคยพ่ายแพ้ให้กับใครกว่าแชมป์เวทีมวยมาตรฐานนะครับเวทีราชดำเนินตั้งแต่รุ่น หนึ่งร้อยแปด ปอนด์ สิบสอง ปอนด์ สิบห้า ปอนด์และเป็นแชมป์ประเทศไทยและยังเป็นแชมป์ต่างๆนานาอีกมากมายเลยแชมป์ อาร์ ดับเบิลยู เอส แชมป์อะไรนะครับก็ไม่ยิ่งใหญ่ในกติกามวยไทยในการต่อสู้แบบมวยไทยนะปัจจุบันก็ต้องยอมรับนะครับว่าวันแชมเปี้ยนชิพนั้นคืออันดับหนึ่งของโลกต่อให้คุณเป็นแชมป์อะไรมาแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ใช่แชมป์ของวันแชมเปี้ยนชิพในกติกามวยไทยยากเหลือเกินนะครับที่ชื่อเสียงนั้นจะโด่งดังไปทั่วโลกและนาดากะก็ตั้งเป้าหมายไว้นะครับว่าเจ้าตัวเดินทางมาชกในศึกวันแชมเปี้ยนชิพเซ็นสัญญาเข้ามาชกในวันแชมเปี้ยนชิพนั้นเพื่อสิ่งเดียวเพื่อการคว้าแชมป์มวยไทยและก้าวขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งของโลกในกติกามวยไทย แต่การจะก้าวขึ้นไปเป็นแชมป์มวยไทยของวันแชมเปี้ยนชิพนั้น ไม่ใช่งานง่ายสำหรับนาดากะนะครับเพราะนักมวยในศึกวันแชมเปี้ยนชิพณตอนนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นศูนย์รวมของยอดมวยไทย ยอดมวยคิกบ็อกซิ่งและศิลปะการต่อสู้ทั้ง grappling และ เอ็ม เอ็ม เอ ของโลกรวมไว้ที่นี่อย่างมากมายที่สุด โดยเฉพาะมวยไทยและด่านสำคัญเลยนั่นก็คือบรรลือโลก เป็นนักมวยไทยที่น่าจับตา เป็นนักมวยไทยที่มีสไตล์การชกมวยไทยที่สวยงามนะครับ มีการประยุกต์ใช้สเต็ปเท้าจากคิกบ็อกซิ่งมาชกในกติกามวยไทยแถมมีอาวุธที่แคล่วคล่องว่องไวโดยเฉพาะหมัดนะครับทั้งไวทั้งคมและก็หนักนะครับ คู่ต่อสู้พลาดเจอหมัดของบรรลือโลกเข้าไปนั้นร่วงนะครับหรือไม่ก็ถูกน็อกท่านไหนที่ยังไม่เคยดูบรรลือโลกนะครับก็ไปไล่ดูใน YouTube ได้เลย บรรลือโลกนะครับชกในศึกวันลุมพินีมาทั้งหมดเนี่ยสามไฟต์ชนะรวดทั้งสามไฟต์และในสามไฟต์นี้นะครับเป็นการกดน็อกทั้งหมดเลย เป็นการชกที่ทำให้แฟนมวยทั้งประเทศติดตาตึงใจกับสไตล์การชกที่สวยงาม ความรวดเร็วของอาวุธนะครับในมุมมองของเอดมินเองนั้นไม่แตกต่างกับนาดากะเลย ไฟต์นี้นาดากะน่าจะเจอนะครับนักมวยที่มีสไตล์การชกที่ใกล้เคียงกับตนและสูสีที่สุดอีกไฟต์หนึ่ง ในมุมมองของเอดมินนั้น ยังไงยังไงก็ต้องเชียร์ทางด้านบรรลือโลก ถึงแม้บรรลือโลกนะครับจะเสียเปรียบในเรื่องส่วนสูงนาดากะถึง สิบ เซนด้วยกันแต่ก็ไม่ใช่ปัญหานะเพราะปกติบรรลือโลกก็เจอคู่ต่อสู้ที่มีส่วนสูงมากกว่า คู่นี้ชิงจังหวะกันมันนะครับหมัดเร็วหมัดคมทั้งคู่ แต่ถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบในเรื่องของความหนักของอาวุธ ยังมองไปที่บรรลือโลก ไฟต์นี้นะครับผมมีความรู้สึกว่าบรรลือโลกนะครับมีดีพอที่จะหักปากกาเซียนเอาชนะนักมวยเบอร์หนึ่งของญี่ปุ่นอย่างนาดากะไปได้ คู่นี้นะครับน่าจะเห็นต่างกับเพื่อนๆพี่ๆหลายคนเลย แต่ความรู้สึกและก็ไปดูในเรื่องของฟอร์มการชกครั้งหลังของบรรลือโลกมานาดากะนั้นเนี่ยแทบจะดูทุกไฟต์เลย มีโอกาสมีช่องให้บรรลือโลกนั้นสามารถเอาชนะนาดากะได้ยังไงก็ต้องติดตามนะครับ คู่นี้เนี่ยสุดยอดมากๆเลยใครชนะคู่นี้นะครับทรงชัยน้อยรออยู่แล้ว และไม่แน่นะครับทรงชัยน้อยก็อาจจะมีรายการชกในศึกวันลุมพินีนัดที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ นี้ด้วย แต่ก็ต้องดูนะครับว่าทรงชัยน้อยนั้นจะเจอกับใครน่าจะเป็นการประชันฟอร์มกันเพราะทางบอสชาตรีทางวันแชมเปี้ยนชิพนั้นเนี่ยมีความต้องการมีความตั้งใจอยู่แล้ว ในการดึงนาดากะและนักมวยในเวท หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ของไทยเราก็เยอะมากๆ มีความเป็นไปได้สูงมากๆ และมีความเป็นไปได้เลยนะครับว่าทางวันแชมเปี้ยนชิพบอสชาตรีจะมีการสถาปนาแชมป์มวยไทยรุ่น หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์อะตอมเวทขึ้นมาเป็นครั้งแรก และเนี่ยฮะระหว่างนาดากะบรรลือโลก และก็ทรงชัยน้อยกับคู่ต่อสู้ใครชนะของสองคู่นี้เนี่ยเป็นคู่ชิงแชมป์ หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ของวันอย่างแน่นอน และมาถึงนะครับเมื่อคืนทางวันแชมเปี้ยนชิพก็ได้ประกาศคู่มวยเสริมทัพศึกวันลุมพินีนัดที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ มาอีกหนึ่งคู่แล้วนะครับ ตอนนี้มี สี่ คู่แล้วนะครับ และคู่ล่าสุดก็ต้องบอกว่าแฟนมวยให้ความสนใจไม่แพ้ คู่ที่ผ่านมาเลยนะครับ นั่นก็คือพันพยัคฆ์จิตเมืองนนท์เจอกับอัสลามจอนออตติคอฟเป็นคู่ที่เหมาะสมด้วยประการทั้งปวงเลยนะครับ มีแฟนมวยเคยเรียกร้องคู่นี้กันมาหลายครั้งหลายคราวแล้วนะครับ และทางวันแชมเปี้ยนชิพไม่ขัดศรัทธาบอสชาตรีนะครับทำตามคำเรียกร้องของแฟนมวย จัดให้ยอดมวยสามพศพันพยัคฆ์เจอกับดาวรุ่งพุ่งแรงของวันลุมพินีวันแชมเปี้ยนชิพอัสลามจอนออตติคอฟอีกหนึ่งนักมวยต่างชาตินะครับที่แฟนมวยชาวไทยแฟนมวยวันลุมพินีนั้นรู้จักเขากันดีนะครับเพราะเจ็ดไฟต์ล่าสุดในศึกวันลุมพินียังไม่เคยพ่ายแพ้ให้กับใครและปราบนักมวยไทยของเรามาแล้วทั้งหมดหลายคนด้วยกันนะครับสำหรับอัสลามจอนและในไฟต์นี้นะครับเป็นที่จับตาว่าถ้าเกิดว่าทางด้านอัสลามจอนนั้นสามารถเอาชนะพันพยัคฆ์ไปได้นั้นมีโอกาสที่จะได้สัญญาวันเพื่อขึ้นไปลุยวันใหญ่ในเวทหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์แต่พันพยัคฆ์นะครับจะยอมหรือเปล่าส่วนพันพยัคฆ์เองนั้นนะครับสองฟอร์มหลังสุดในศึกวันลุมพินีก็ไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่ไฟแรกนะครับที่กลับมาชกอีกครั้งหลังหยุดไปสองปีนั้นก็ถูกอากอจากรัสเซียนั้นน็อกไปเพียงแค่ยกที่หนึ่งนะครับไฟที่สองเจอมาจิตจากอิหร่านนั้นฟอร์มการชกก็ยังลุ่มลุ่มดอนดอนแต่อาศัยความเก่านะครับเอาชนะคะแนนมาจิตมาได้แบบที่คู่ต่อสู้นะครับอยากจะขอแก้มือแฟนมวยนั้นยังมองว่ายอดมวยสามปศนั้นร่างกายยังไม่ดีเท่าที่ควรนะครับและด้วยการหยุดมวยไปเกือบสองปีกลับมาชกนั้นอาจจะต้องใช้ระยะเวลาและณตอนนี้เข้าสู่ไฟที่สามของยอดมวยสามปศพันพยัคฆ์แล้วนั้นเจ้าตัวจะกลับมาเหมือนเดิมเมื่อสมัยที่เขานั้นเคยเก่งกาจนะครับร่างกายของเขาจะฟิตได้เกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าไฟนี้เป็นไฟชี้วัดอนาคตของยอดมวยสามปศพันพยัคฆ์นะครับในการที่จะก้าวเข้าสู่วันใหญ่อีกครั้งหนึ่งถ้าเกิดว่าพันพยัคฆ์พูดตามจริงเลยไม่มีอาวุธเด็ดเช่นหมัดเช่นศอกหรืออะไรนะครับที่เป็นอาวุธเด็ดหยุดความร้อนแรงของอัสลามจรได้มีแค่เตะอย่างเดียวนะครับผลการชกนั้นก็จะจบไม่ต่างกับไฟที่อัสลามจรเจอกับเด็ดดวงเล็กแน่นอนมีเพียงแค่ลูกเตะไม่มีอาวุธหมัดศอกมาเพิ่มเติมให้มีความหลากหลายนั้นยังไงยังไงโอกาสที่จะเสร็จอัสลามจรนั้นมีโอกาสเป็นไปได้สูงก็ต้องดูว่าพันพยัคฆ์นั้นได้ไปฝึกซ้อมที่ภูเก็ตไฟท์คลับนั้นจะมีการเสริมหมัดเสริมศอกมาให้ดีมีทีเด็ดมากกว่าเดิมไหมถ้าเกิดว่าสามารถเพิ่มเติมและเรียกฟอร์มเก่งของตัวเองนั้นกลับคืนมาได้อัสลามจรก็ไม่ใช่ปัญหาสำคัญอยู่ที่พันพยัคฆ์อยู่ในเรื่องของความฟิตการประยุกต์ใช้อาวุธต่างๆและนั่นก็คือสี่คู่ล่าสุดที่ทางวันแชมเปี้ยนชิพนั้นได้มีการประกาศคลอดออกมาให้แฟนมวยนั้นได้รับรู้นะครับในศึกวันลุมพินีนัดใหญ่นัดที่หนึ่งร้อย สิบสี่ ก็ต้องติดตามนะครับว่าทาง ONE Championship นั้น จะมีการคลอดคู่มวยคู่ไหนเพิ่มเติมมาไหม และคู่ไหนจะสร้างเสียงฮือฮาเพิ่มเติมมากกว่านี้อีกไหม แต่แว่วๆมานะครับ ชาติพยัคฆ์กับออนดาร์นั้น มีโอกาสเป็นไปได้สูงที่จะถูกบรรจุเข้าไปในรายการศึก ONE ลุมพินี นัดที่ ร้อยสิบสี่ อีกหนึ่งคู่อย่างแน่นอน และก็แว่วๆมาเช่นกันนะครับ แสงอาทิตย์และปตทนั้นน่าจะมีไฟต์ชกในศึก ONE ลุมพินี นัดที่ ร้อยสิบสี่ ส่วนจะเจอกับใครนั้นก็ต้องติดตามกันอีกครั้ง และในมุมมองอีกหนึ่งคู่ที่แอดมินนั้นคาดการณ์นะครับว่ามีโอกาสเป็นไปได้ นั่นก็คือเสือคิมกับเสือเบกอาจจะมีโอกาสชกในศึกนี้ด้วย โดยจะเจอกับเสือคิมจะเจอกับเสือเบกไหมอันนั้นต้องติดตามนะครับ และถ้าไม่เจอกับเสือเบกเสือคิมเจอกับใคร เสือเบกเจอกับใคร ก็ต้องรอทาง ONE Championship ประกาศแต่ใจจริงแอดมินอยากจะให้เสือคิมกับเสือเบกเจอกันเป็นคู่มวยที่ถูกคู่อีกครั้งหนึ่ง และก็ต้องมาดูนะครับว่าในวันนั้นจะมีโค้ชนายสิบหมื่นชกอยู่ด้วยไหม เพราะถ้าเกิดว่าเป็นศึกใหญ่ประจำไตรมาสจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเอานักมวยที่มีฐานแฟนคลับ อย่างแสงอาทิตย์นะครับโค้ชนายเนี่ยเข้ามาชกในรายการเพื่อดึงให้คนนั้นมาสนใจเพื่อดึงให้คนนะครับติดหน้าจอทีวีเพื่อทำให้ศึก ONE ร้อยสิบสี่ นั้น ยิ่งใหญ่และมีจำนวนผู้คนดูเป็นจำนวนมาก เพื่อนๆพี่ๆอยากจะดูคู่ไหน อยากจะให้คู่ไหนมาชกในศึก ONE ร้อยสิบสี่ ก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ และใน สี่ คู่ที่ทาง ONE Championship ประกาศออกมานั้น ใครมีโอกาสแพ้ชนะมากน้อยกว่ากันยังไงก็คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นแลกเปลี่ยนกันมา ขอบคุณมากนะครับที่รับชมรับฟังยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามจะไม่พลาดข่าวสารวงการมวยไทยและมวยทั่วโลกอัปเดตสดใหม่ก่อนใครแน่นอน ในมุมมองที่แตกต่างสไตล์ aek studio ขอบคุณครับ